สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่องพลายทองเงินนะครับผมแรกก็สวัสดีคุณสมพรสุธิโสนะครับผม
ครับ
วันนี้ไปไงมายังไงนะครับผม
มา เยี่ยมชม น้องช้างครับผมพลาย
พลายอุเทนนะครับผม
อุเทนครับผม
เป็นไงครับโลไหมครับ
รอครับผมตรงนี้อ้วนแล้วครับ
อ๋อ พ้นแล้วใช่ไหมแต่ก่อนเป็นยังไงครับ
ครับผม ก่อนก็ผมครับผม
อ๋อช่วงนี้เริ่มเป็นไง
เริ่มอ้วน หนังก็เริ่มสวยแล้วครับผมดำปีครับ
โอ้ดำปึ๊ดเลยนะครับผม
ครับ
พลายอุเทนของเรานะครับผม อายุกี่ปีแล้วคุณรู้จักไหม
ประมาณ แปดปีครับผม
ใช่บ่ถามควานเขาดูก่อนอะไร
ต้องถามควันด้วยครับผม
กี่ปีแล้วควาน
เก้าครับผม
สิบเก้าแล้วนะครับผมโอ้หุ่นสวยมากเลยครับ หุ่นลำบึกเลยนะครับผม หุ่นทวนสมบูรณ์ดีมากนะครับ อ๋องานนี้ตัดกี่ครั้งแล้วครับ
ห้าครับผม
ห้าครั้งแล้วโอ้โหครับแสดงว่ายาวเร็วมากนะครับผม โอ้หันหน้ามามองเราครับทักทายครับ
เดี๋ยวให้ควานเขามัดเสร็จก่อนครับ
ครับวันนี้ก็ มาจากทำบุญนะครับผมก็แวะมาถ่ายพลายอุเทนให้ซีได้ชมกันนะครับวันนี้นะครับชมความหล่อนะครับ ความสง่างามของพลายอุเทนนะครับผม น้องก็มีช่องเหมือนกันใช่ไหมมีช่องไหม
มีอยู่ครับ
ช่องอะไรครับ
ต้องไทยอุเทนครับผม
ครับก็ไปกดติดตามได้นะครับช่องพลายอุเทนนะครับผม ครับ น้องกำลังเปิดช่องใหม่ครับผม สงสัยจะได้กลิ่นช้างตกมันของพ่อใหญ่นะครับผมเพราะว่า
ไม่บอก
เขาดมกลิ่นมาทางนี้นะครับผม สัญชาตญาณของช้างเขาจะรู้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมขี่พ่อใหญ่ตกมันออกเดินมานะครับผม เขาก็จะสัมผัสเขารู้ครับช้างเขาจะรู้ครับ
ครับ
สัญชาตญาณของเขาครับก็จะ มัดไว้ครับสองที่ครับดินก็ต้นไม้ครับโอ้ตายแล้วนะครับผมไม่มีร่มอยู่เลยนะครับผม กลางวันก็จะมัดไว้ตรงนี้นะครับต้นไม้นี้นะครับผม
เราใบออก
ใบก็กำลัง กำลังหล่นนะครับผม อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับผม กลางคืนก็ยังมัดไว้ตรงนี้นะครับนี่ ครับผม ก็บ้านของน้องก็ยังไม่มีร่มอยู่นะครับผม
อะไรตัวนั้น
โอ้ครับพอดีครับ พลายอะไรเนาะกำลังเดินมานะครับนี่ มาเยี่ยมพลายเทียนมาเจอ พลายภูทรายครับผม
พลาพลา
กำลังออกเดินพอดีนะครับ พลายภูทรายครับก็ ขนแขกครับ วี ไอ พี นะครับผมโอ้ครับ พลายผู้ชายนะครับผมก็จะเดิน ออกกำลังกายทุกวันนะครับผม ครับ โลมากเลยนะครับ ครับผู้ชายนะครับ ไปไหนครับไปไหน อ๋อเดินทุกวันใช่ไหม ออกกำลังกายทุกวันเลยครับดีครับผม จะได้ไม่เครียดนะครับจะได้สบายเนื้อสบายตัวอาบน้ำดำปึ๊ดเหมือนกันครับหล่อมากเลยครับ สูงยาวเขาดีนะครับผม นะครับเดินสง่างามมากเลยนะครับผม สง่างามไม่ดีพี่น้องเอ้ย นะครับ ตอนนี้มา เล่นกับพลายเทนครับมาเจอพลายผู้ชายออกเดินกำลังกายพอดีเลยครับเดี๋ยวเห็น ไอ้หนุ่มรูปงามสองเชือกเลยนะครับวันนี้ โอ้ครับกำลังเดินนะครับผม หล่อมากเลยนะครับผม
คิดตัวนานนะคุณ
ก็เขาจะเดินออกกำลังกายนะครับผม ช่องสีจันทร์ก็มาเล่นด้วยนะครับผมวันนี้ ช่องสีจันทร์คนสวยครับผม
สวัสดีครับ เอฟซี
ไป
สุภุสกุลนะครับเด้อ
ไปใส่มาครับนี่
ว่าจังไดเนาะมาที่นี่
ไปใส่มาเนาะ
เอาไปเดไปใส่ครับผม ขึ้นรถเลนตามธรรมดาของชายโสดครับ
โอ้นึกว่ามาถ่ายคลิปครับผม
ผมไม่ได้เอาโทรศัพท์มาครับ
อ๋อวันนี้ลงคลิปหรือยังครับ
แต่อยู่บ้านครับ อ๋อพอเสร็จเต็มสดเมื่อกี้ครับ
โอ้ครับผม
สตรีมเสร็จแล้ว
ก็ว่าเพราะว่า
ละ
น้องพังศรีจันทร์ครับช่องพังจันทร์พันเอ็มก็บ้านอยู่ใกล้กันนะครับผม มองไปก็เห็นครับประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็เห็นกันเลยนะครับผม
ละ ละ
ก็จะมาเล่นกับ พลายเทนทุกวันไหมครับ
ไม่ครับ
โอ้นานๆมาใช่ไหม
มาว่างมา
ว่างๆก็มาเล่น อ๋อนะครับผม
มาเกือบทุกวันนะครับมาวันนี้นั่งสองสามวันมา
โอ้
ครั้งหนึ่งมากครับ
ครับผม
ไงสีจันทร์น่ะสีจันเดินมา
คุณนึกอะไรกี่โมง
โอ้สีจันทร์ก็กำลังเดินมาพอดีครับวันนี้ได้ชมหลายเชือกเลยนะครับผมสีจันทร์
แล้ว สีจันหาเดินเล่นหน่อย
เดินเล่นมาพอดีครับน้องชายของขวัญเอ็มชื่ออะไรเนาะ
เออเฉลิมพลครับ
โอ้ก็ว่าชื่อเฉลิมพลครับผมลิวชื่อลิวบ่
อาดิวอาดิว อาดิวมันชื่อดิว
ดิวดิวครับชื่อดิวครับผม
แต่ผมเรียกเฉลิมพล
ครับ โอ้แต่ควานเอ็มเขาเรียกน้องเขาเขาว่าเฉลิมพลนะครับผม
เพราะว่ามันจบเลยครับ
เขาเดิน จบร้อยยังไง
ฮะ
จบร้อยยังไงครับผม
เรื่องนี้นั่นโอ้ มันจบเลยไปเที่ยวครับตั้งแต่เด็กๆเล็กๆมันติดเพื่อน
โอ้ โอ้ก็เลยได้เป็นชายาเฉลิมจบร้อยใช่ไหม
ผมเลยให้ชื่อเฉลิมพลครับ
อ๋อครับผม
เฉลิมพลบักจบเลย
เออครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับผมวันนี้เห็นช้างเดินออกกำลังกายหลายเชือกเลยนะครับผม และทำไมพาแม่เจี๊ยบเดินด้วยครับควานเอ็ม
ไม่จะไปล่ำแล้วครับ
อ๋อไปมัดไว้แล้ว
ครับ
อ๋อนะครับผม
อ้าวใครนี่ตะเปที่ตุย
ครับตอนนี้ควานก็ กำลังทำความสะอาดนะครับที่อยู่ของช้างนะครับผม ส่วนพ่อพลายครับโอ้โหกินอาหารดีครับ ตัวนี้ดำปึ๊ดเลยครับผม หุ่นกำลังพอดีเลยนะครับผม หุ่นเพรียวมากเลยครับผม
อะไรตัวนึง กินเลี้ยง
ครับ
อะไรตัวนึง
ถ้างายาวกว่านี้ รูปโลมากเลยครับตอนนี้ก็ตัดไปห้าครั้งแล้วนะครับก็ ยังสั้นอยู่นะครับยังไม่ยาวนะครับ แต่ก็ หุ่นก็ยังสเบิร์มอยู่นะครับรูปหล่อครับสเบิร์มแปลว่าหล่อนะครับผม
มีมีเนาะ
ครับ รอเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าอายุก็กำลังพอดีครับสิบแปด สิบเก้าครับวัยรุ่นครับ ครับ หล่อมากเลยครับให้ เอฟ ซี ได้ชมความหล่อ ของพลายอุเทนนะครับผม วันนี้นะครับ ก็จะมีการชำเลืองดูเรานะครับผมเพราะว่าระแวงนะครับผม เพราะว่าจะได้กลิ่น ช้างตัวมันของเรานะครับเพราะว่าเราไปขี่พ่อใหญ่มานะครับไปเดินออกกำลังกายมาเมื่อกี้นะครับผม ก็บรรยากาศช่วงนี้ก็กำลัง สดชื่นนะครับร่มรื่นครับผมช่วงเย็นๆหน่อยนะครับผม ให้ เอฟ ซี ได้ชมบรรยากาศกันนะครับผม นะครับ อาทิตย์ก็จะ กำลังใกล้จะตกดินนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปถาม ควานของเพชรอุทัยครับว่า ตอนนี้เพชรอุทัยเป็นยังไงเนาะ เป็นไงควานครับ พลายเพชรอุทัยเป็นยังไงครับผม ฮะ พลายเพชรอุทัยเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ตรงนี้ก็หนุ่มโสดครับผม
ไม่ใช่ช้างครับผม
โอช้างก็
เป็นยังไงครับ
สสบายดีครับ
อ๋อ
ครับ
นอนลุกขึ้นได้ดีไหม
ได้ดีครับผม
กินอาหารดีกว่าเก่าไหม
ครับผม
อาหารพอเพียงไหมอาหารน่ะ
อาหารพอเพียงครับผมแต่ น้ำมันไม่พอเพียงครับ
น้ำมันอะไรครับ
น้ำมันรถ
โหน้ำมันรถ นี่ก็ มาเล่นกับน้องๆครับผม ควานพลายเพชรอุทัยครับผมว่าบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะครับไม่ไกลไม่ไกลนะครับผม
บ้านขี้เสือซิตี้ครับ
อ๋อนี่เสือซิตี้
ครับผม
อ๋อครับ ก็รู้จักกันก็มาเล่นด้วยกันนะครับผม
ครับ อากาศตอนเย็น
ครับอากาศตอนเย็นครับผม ก็ยังไงคลิปนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดครับ
ครับผมในช่องพลายถึงนะครับผมแล้วก็ กดเข้าให้เข้าให้กำลังใจช่อง พลายอุเทนด้วยครับน้องน้องกำลังปืนใหม่ครับผม จากคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ